สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องแม่หมอมิ้นนะคะ เป็นการเปิดไพ่ประจำวันที่ 5 ธันวาคม 2564 ของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะ โอ้ คุณได้ไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ คุณจะมีงานมีเงินเป็นปึกแผ่นนะคะ มั่นคงมั่งคั่ง มีอำนาจร่ำรวยนะคะ ยิ่งถ้าได้เดินทางต่างประเทศจะยิ่งดียิ่งปัง หรือว่าเกี่ยวกับงานออนไลน์จะยิ่งดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ คุณมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ ในเรื่องสิ่งที่คุณคาดหวังที่คุณคิดเนาะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องลูกหรือเรื่องครอบครัวที่แบบอุดมสมบูรณ์อบอุ่นนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ในสิ่งที่คาดหวังเนาะ ขอให้คุณเฮงๆปังๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ สวัสดีค่ะ